สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง EZ-Sport นะครับ ครับ วันนี้ก็มีข่าวกีฬามาอัปเดตอีกแล้ว ทาคุมิ มินามิโนะ อดีตแนวรุกชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูล เปิดใจสุดตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสออกมาหาความท้าทายใหม่กับสโมสร เอ เอส โมนาโก หลังเจ้าตัวได้มีโอกาสร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศโปรตุเกส ดาวเตะเลือดซามูไรวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ตัดสินใจอำลาหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมกับย้ายไปเล่นให้กับยอดทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยค่าตัวเริ่มต้น สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ พร้อมกับค่า add-on อีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ มินามิโนะได้มีโอกาสพบกับเพื่อนร่วมทีมใหม่อีกครั้ง ยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เล่นในลีกใหม่ มันเป็นความท้าทายใหม่สำหรับผมกับทีมใหม่ ประเทศใหม่ ลีกใหม่ซึ่งก็คือลีกเอิง ผมตื่นเต้นมากๆกับแนวคิดของทีม ผมเคยมีโอกาสได้ดูพวกเขาหลายเกมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ผมรู้จักทีมนี้พอสมควร โมนาโกเคยทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว โดยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศปี สองพันสิบเจ็ด สมัยนั้นมีผู้เล่นอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ รวมทั้งฟาบินโญ่ด้วย มินามิโนะระบุ และอีกข่าวหนึ่งนะครับ ฟิออเรนติน่า สโมสรแห่งเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ประกาศคว้าตัวลูก้าโยวิช กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียมาจากเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา หัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายมายังถิ่นอิตาลีแบบไร้ค่าตัว หลังจากที่เรอัลมาดริดยอมยกเลิกสัญญา และปล่อยตัวให้ฟิออเรนติน่าแบบฟรีๆ อย่างไรก็ตาม ในข้อตกลงนั้น ราชันชุดขาวจะได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของโยวิช ทั้งนี้โยวิชจดประกาศเซ็นสัญญาร่วมทัพกับม่วงมหากาฬเป็นเวลา สอง ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก สอง ปีด้วย สำหรับโยวิชประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงกับ สาม ปีที่อยู่เรอัลมาดริด โดยเจ้าตัวทำได้แค่ สาม ประตูเท่านั้น จากการลงเล่นให้ราชันชุดขาวทุกรายการ ห้าสิบเอ็ด นัด ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง EZ-Sport ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจร่วมสนุก คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ